สวัสดีครับวันนี้ก็มีลูกค้ามาซ่อมเข็มขัดนิรภัยนะครับ
เนี่ยใจจริงเนี่ยผมอยากจะเปลี่ยนเบาะคู่หน้าหน่อยนะ
ครับ คู่หน้าแล้วก็คู่หลังนะครับ
ครับผม
แล้วก็จะ
คู่หลังมันไม่เท่าไหร่คู่หน้าเฉยๆมันมันปรับอะไรไม่ได้เลย
สาธิตวิธีการถอดให้ดูนะครับ ไม่เป็นไรครับพูดได้ครับไม่เป็นไรครับ อ่านะครับ <laughs> มาใช้บริการนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มทำการ เบื้องต้นนะครับก็ถอดกล่องออกก่อนนะครับ มีน็อตอยู่ข้างหลังนะ ก็เอากล่องขึ้นนะ มันเป็นคลิปล็อกอยู่ ขึ้นตรงๆนะครับเป็นคลิปล็อกอยู่ เสร็จนะครับก็มาแกะตรงนี้ออกนะครับฝาปิดนะครับ สี่ตัวนะครับข้างหลังด้วย น็อตสี่ตัวนะครับ โอเคเดี๋ยวมาสต็อปคลิปไปก่อนนะครับ ครับแล้วก็มาถอดตรงตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างล่างครับ แล้วก็ดึงออกมา แต่ถ้าสาย belt มันตึงนะครับ ให้ปลดสาย belt ก่อนนะครับ ปลดสาย belt ก่อนนะครับ พอปลดสาย belt แล้วนะครับ ก็ดึงนะฮะ นะครับ ดึงกลับเสา B ออกนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ถอดน็อตตรงนี้นะครับ เบอร์สิบหกข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับ ตรงนี้ก็ยกขึ้นเลยนะครับ น็อตเบอร์สิบหกนะครับ อ่า เดี๋ยวผม stop คลิปไปก่อน นะครับ ก็ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เราจะทำการซ่อมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวดูตอนเสร็จนะครับ